สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดาจะพาไปทานอาหารอร่อยๆนะคะ โดยเฉพาะข้าวแช่ที่ร้านนี้ค่ะ จากนั้นก็จะไปที่สยามพารากอนนะคะ เสร็จจากสยามพารากอนแล้วก็จะไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ร้านอาหารที่แหม่มลดาเลือกไปวันนี้นะคะ ชื่อว่าร้านอาหารบ้านแดงค่ะ เป็นสาขาของศรแดง หรือเมธาวลัยค่ะ ข้าวแช่รสชาติอร่อยใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็มียำส้มโอกับกุ้งนะคะ อันนี้ผัดผักกับไข่ค่ะ แล้วก็นี่คือสตอผัดกุ้งสดนะคะ เผ็ดนิดๆค่ะ ที่แหม่มลดาชอบก็คือมัสมั่นไก่นะคะ อิ่มอร่อยกับอาหารไทยรสชาติดั้งเดิมนะคะ เสร็จแล้วแหม่มลดาก็ไปต่อที่ครัวดอกไม้ขาวค่ะ เป็นร้านกาแฟแล้วก็มีอาหารนะคะ แล้วก็มีขนมเค้กอร่อยๆนะคะ ให้สั่งมาทานด้วย นั่งคุยกับเพื่อนๆนะคะ ได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็แยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ แต่แหม่มลดาก็ไปต่อนะคะ ไปที่สยามพารากอน บรรยากาศหลังสงกรานต์หมาดๆนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ อากาศร้อนมากนะคะ แล้วก็แดดก็จัดจ้ามากนะคะ แม้แต่น้ำพุก็เอาไม่อยู่ค่ะ แหม่มลดาก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปในห้างนะคะ แอร์เย็นๆค่ะ ภายในห้างก็ตกแต่งประมาณนี้ค่ะ เท่าที่สังเกตดูนะคะ คนที่เดินในห้างนะคะ แม้กระทั่งนักท่องเที่ยวนะคะ บางคนก็ยังสวมหน้ากากอนามัยอยู่นะคะ บางคนก็ไม่สวมแล้วนะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างคึกคักนะคะ ภายในห้างค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสค่ะ เป็นวันธรรมดานะคะ เป็นวันทำงานค่ะ แหม่มลดาก็ตั้งใจจะหลบลมร้อนแล้วก็แสงแดดจากข้างนอกนะคะ เข้ามาตากแอร์ฉ่ำๆภายในห้างค่ะ แหม่มลดาจะพาเดินชมบรรยากาศภายในห้างสยามพารากอนกันค่ะ ช่วงหน้าร้อนของไทยนะคะ อากาศข้างนอกร้อนมาก คนที่มาเดินห้างนะคะ แม้แต่นักท่องเที่ยวก็จะแต่งตัวสบายๆนะคะ แบบลำลองค่ะ ขับรถต่อมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะถึง เซ็นทรัลเวิลด์ ค่ะ ห้างนี้คนเดินน้อยกว่านะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าแอร์เนี่ยเย็นฉ่ำมากเลยค่ะ ร้านนี้ขายดีมากนะคะ คนต้องมาเข้าแถวรอซื้อของกันค่ะ ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ กินร้อนช้อนกลางค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายกันด้วยนะคะทุกคน แล้วก็แหม่มลดาก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง โชคดีรวยเฮงนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แหม่มลดาด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ